ถ้าเรารู้จักบ้านเกิดของเราเองทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุม นอกจากจะเกิดความภาคภูมิใจ มีความรู้และเข้าใจชุมชนตนเอง ยังสามารถแบ่งปันความรู้และสิ่งต่างๆให้คนอื่นได้ชื่นชมด้วยนะคะ อย่างเช่นเด็กๆทุ่งแสงตะวันวันนี้อยู่ย่านโพพระยา จังหวัดสุพรรณบุรี เขาบอกว่าหมู่บ้านของเขามีสิ่งดีที่อยากจะแบ่งปันคนอื่นๆให้ชื่นชมค่ะ วัดพร้าวตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเท่านั้นค่ะ
เดินเดินเข้ามาในนี้ก็ได้นะคะ ตัวเล็กเดียวอ่ะ ดูมันทำท่าดิมันห้อยปีก
โป๊เล็กๆตรงนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเด็กๆและชาวบ้าน มีปลาตะเพียนทองฝูงใหญ่กับปลาสวายจอมฮุก
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อยู่ร่วมกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย
ตะเพียน หวาย
หัวนกนกอะ
ฮะ
หัวนกนกไปเลย
เมล็ด
บางครั้งเด็กๆก็มาเล่นเรือถีบล่องแม่น้ำกันเป็นที่สนุกสนาน
ถีบกันเหนื่อยปะ
ภายในวัดอันสงบร่มเย็นยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายอย่าง อีกสักครู่ตามเด็กๆไปดูกันค่ะ หลายสิบปีแล้วที่วัดพร้าวแสนสงบในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นบ้านอันปลอดภัยของเหล่าจิ้งจอกบินฝูงใหญ่
ตัวเล็กนะ ไม่นะ กลางปีกนะ
เบิร์ดกับเมย์หนุ่มน้อยเจ้าถิ่นโพพระยาคุ้นเคยกับเพื่อนต่างสายพันธุ์มาตั้งแต่เกิดค่ะ
นะ พอให้ละ
จิ้งจอกบิน Flying Fox ก็คือค้างคาวแม่ไก่ หน้าตาอย่างนี้เบิร์ดกับเมย์บอกว่าไม่เห็นจะเหมือนแม่ไก่สักนิดค่ะดูยังไงก็คล้ายกับสุนัขจิ้งจอกทั้งหน้าตาและขนที่ปกคลุมลำตัว ต้นยางสูงใหญ่ทุกต้นในวัดถูกยึดครองเป็นที่อาศัยของค้างคาวแม่ไก่มานานแล้ว เบิร์ดกับเมย์บอกว่าเป็นเพราะที่นี่ร่มเย็นปลอดภัยค้างคาวแม่ไก่ก็เลยมาขออาศัยขยายเผ่าพันธุ์มากขึ้นทุกปี
มาจากวัดตึกวัดจันทร์แล้วมาวัดเปล่านานแล้วอยู่ไปอยู่ไปยิ่งเยอะ เกาะที่กิ่งไม่เลือกมันเห็นที่ไหนว่างมันก็อยู่ มันไม่ชอบอยู่ที่เตี้ยเฉพาะต้นใหญ่สูงๆต้นยางต้นมะม่วงตอนกลางคืนไปทาง นู้นแยกกันไป
นกมีหูหนูมีปีก เป็นคำเปรียบเปรยถึงค้างคาว แต่ค้างคาวไม่ใช่นก แล้วก็ไม่ใช่หนู ค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวในโลกที่บินได้
นะ นี่นะก็ต้นมะม่วง
ถึงแม้จะเห็นหน้าค่าตาค้างคาวแม่ไก่อยู่ทุกวันแต่พอได้ดูใกล้ๆ
มา
เด็กๆกลับพบว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจอีกหลายอย่างค่ะ
ต้องบินนะ อีกตัวละ โอ้ยให้หัวลงมาเลย
คนมาที่เป็นรอยอะตรงมือมันจะมีห้านิ้วเลย
เป็นเล็บเล็บยาวๆเฮ้ยเฮ้ยพอถึงแล้ว คุมต้นไม้เลย
อืมต้องไปอีกมันจะมีคนด้วยคนซึมตามตาลคนมันจะดำๆน้อยๆแต่คนมันสั้นนิดเดียวมันจะนู้นตรงปีกเบลอเลยนะ
น้อย เฮ้ย ทำไมไม่กัดกัดเลยยังก็กัดน้ำอยู่เลย
เออ
ตัวสั้นเลย
เนี่ยร้อนนี่แกร้อนได้ด้วย เนี่ยหอยหัว นั่นนู้นก็มี
นะ
ดูนะ
โอ้ย
ตรงนู้นก็มี เออแกไม่ก็ยืนแบบคนมั้งไง
กลางวัน ค้างคาวแม่ไก่จับกลุ่มนอนรวมกันเป็นฝูงใหญ่ ใช้เท้าทั้งสองข้างเกาะเกี่ยวกิ่งไม้ไว้แน่น มีเล็บงอเหมือนตะขอ ยึดเกาะเอาไว้ ห้อยหัวนานแค่ไหนก็ไม่ร่วงหล่น แต่จะเวียนหัวบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะ
เอาแกะเอาแกะเอาแกะนี่เกี่ยวเลยเกี่ยวสองอันเลย
เออนะขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เออเกี่ยว แมบแมบแมบ
อืมแล้วก็ขึ้นไปเลย แต่ถ้าหนูมันไม่ค่อยเกาะเลย เกาะพวกต้นแบบเนี้ย
โอ้โหเป็นอีกแล้ว
หน้าตรงนู้นก็มีเลยนะ
เออ เออเมื่อกี้ขี้เลย
หน้าตรงนู้นก็มีนะนะ
นี่แล้ว
สองตัวเนี่ยก็ใบไม้เลยเรื่องเรื่องหน้าตรงนู้นน่ะเยอะ
อยู่ทุกทีอะ
เออจำต่ำไม่อยู่สูง ไม่ไงร้อนบังได้ ไม่เช็ดเหงื่อด้วย
ดูค้างคาวเพลินๆ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้หลายอย่าง เบิร์ตบอกว่าบางสิ่งที่เห็นจนชิน ก็มีความน่าสนใจซ่อนอยู่ไม่น้อยเหมือนกันค่ะ
เออแกไม่ก็
ค้างคาวเกิดก่อนมนุษย์ราว ห้าสิบ ล้านปีก่อน มีประมาณ หนึ่งพัน ชนิดทั่วโลก ทั้งค้างคาวขนาดเล็กที่กินแมลงเป็นอาหาร และค้างคาวขนาดใหญ่ที่โปรดปรานผลไม้ ค้างคาวทุกชนิด มีวิวัฒนาการการบินเทียบเท่ากับนกก็ว่าได้ค่ะ เพราะรู้จักการควบคุมการทรงตัวและกระแสลม แต่ถึงจะมีปีกและบินได้ ค้างคาวก็ไม่สามารถบินได้เร็วและสูงเท่านกค่ะ ปีกค้างคาวพัฒนามาจากขาทั้งสองข้าง นิ้วเท้ายาว มีพังผืดเชื่อมต่อระหว่างคอกับนิ้วเท้า เวลาเกาะกิ่งไม้พักผ่อน ค้างคาวจะห่อปีกคลุมตัว หรือไม่ก็กระพือปีกโบกพัดไปมาเพื่อระบายความร้อนอยู่ตลอดเวลา ถ้าง่วงจัดก็อ้าปากหาวกว้างๆสักครั้งหนึ่ง ก่อนจะหลับไปอย่างสบายค่ะ
ต้องทีละน้อยทีละน้อย เยอะเลยขามันตัวเดียวอะ มันรู้ทีละตัวตัวตรงนู้นนะนั่นนั่นที่ห่มเนื้อนะ
ร้อนแดด แดดส่องตา ถ้าอยู่สูงๆบางทีก็จะอยู่ร่มๆบางทีก็เอาไปเอาปีก คลุมตาไว้
หลบแดดบางทีก็บินอยู่เตี้ยๆที่ไม่มีแดด
บางทีบางทีอยู่งั้น บางทีอย่างนั้นอยู่งั้นแล้วก็หลับตา
บางทีก็ปีกบัง แต่หลังทิ้งเที่ยวจะย้ายไปตรงนู้นมันโดนแดดแดดเข้าตา มันก็เลยลงมาอยู่ข้างล่าง
แสงแดดส่งมาก มันก็ เอาปีกบังอย่างนี้เลย บังหน้า
เกาะสองขา แต่ละขามันมีห้า ห้านิ้วมันแยกออกมา
แยกก่อน
แยกออกมาเป็นแล้วก็เป็นเล็บดำๆน้ำหนักตัวมันเยอะ มันก็เลยต้องเกาะเอา เอาหัวลงค่าข้อนิดเดียว
นี่กิ่งไม้มันเกาะนี้ นั่นเหรอ
ระหว่างห้อยหัวเกาะกิ่งไม้ ค้างคาวชอบย้ายที่หลบแดดอยู่เสมอ ใช้ตะเกียบปีกทั้งสองข้าง คลานไปหาที่เหมาะๆ บางครั้งก็เกิดศึกแย่งชิงกิ่งไม้กันพัลวันเลยค่ะ
รำคาญเสียงดังมากแค่อยู่บ้านยังยังได้ยินเลย บ้านอยู่ท้ายซอยจากนี้ก็ดัง ดังแวบแวบ
ช่วงใกล้ฤดูผสมพันธุ์ ค้างคาวตัวผู้จะมีสีสดขึ้นมาก เพื่อดึงดูดใจสาวๆค่ะ หลังจากนั้นไม่นาน เบิร์ตบอกว่า จะได้เห็นลูกค้างคาว ตั้งแต่ตัวเล็กๆไปจนถึงตอนที่มันหัดบินด้วยค่ะ
กลางบินออกมาผุบหล่นเลยบินต่อผุบหล่นบินไม่ได้เลย
จุดเด่นอีกอย่างของค้างคาวแม่ไก่ก็คือมีดวงตากลมโตที่ช่วยให้การหาอาหารในยามค่ำคืนมีประสิทธิภาพสูงสุด
กลางคืนถ้าตามเนี้ยมองดีกว่ากลางวันเพราะกลางวันมองไม่ค่อยเห็นเวลาตามตอนมองตอนคืนจะเป็นสีแดงเวลามองตอนเช้าจะเป็นสีขาวหมดเลยมองไม่ค่อยเห็น เหมือนมันออกหากินตอนกลางคืน
ตอนตอนกลางคืน เช้ากลางวัน ตอนกลางวันเด็กเที่ยว ตอนกลางวันค้างคาวนอน ตอนกลางคืนค้างคาวหากินแต่ตอนกลางคืนเด็กนอน แต่ก็ใหญ่ไง
เบิร์ตบอกว่าเด็กๆกับค้างคาวมีชีวิตที่ต่างกันลิบลับ
ตอนนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วมันบินได้ไม่ได้หมดแล้ว
แต่อยู่ร่วมกันได้โดยไม่เบียดเบียนกันค่ะ
ไม่ใช่นกไม่ใช่หนูอยู่ตัวดำดำตามต้นไม้ไม่เคยทำร้ายผู้ใดเขาหรอก
นี่หนูไม่
ปากคนเรียกจนติดหูว่าดูดูคือแม่ไก่แต่ดูใกล้ๆคล้ายมาจิ้งจอก ปีกยาวๆปีกยาวๆนอนห้อยหัวเหมือนตัวติดกาว ทำงานเป็นเพื่อนดวงดาว ไม่เช้าไม่ยอมเข้าไม่ใช่นกไม่ใช่หนูอาจดูดูน่าดูร้ายแต่รู้ไหมเขาคือผู้ปลูกป่า ต่างพึ่งพาสัตว์กับคนขอแค่แบ่งปันผลไม้ผลที่ได้รับคือขยายพันธุ์ป่า ปีกยาวๆปีกยาวๆหากินจากค่ำถึงเช้า ไม่เคยดูดเลือดสาวสาว ดินฟ้าอากาศเหน็บหนาว หาผลไม้ลูกขาวๆเพื่อต่อชีวิตยืนยาว โปรดเห็นใจค้างคาว
นานมาแล้วที่ค้างคาวแม่ไก่ฝูงนี้อาศัยพักพิงต้นยางใหญ่ราวกับบ้านอันแสนสุข และคงเป็นอย่างนี้ไปอีกนานเท่านาน
งาไม่ไก่ตัวใหญ่ๆ ใช่ป่ะ ใหญ่
ก็ดูได้ทุกวันทุกเวลา ดูตอนไหนก็ได้ แต่เวลาของเขาก็เวลากินกับนอนคล้ายๆเราแต่ มันกินกับนอน คนละเวลากัน ถ้ามาดูเยอะบางที ถ้ามันทำกวนมันมันก็จะตื่น แล้วก็ไปอยู่ที่อื่น ถ้ามาดูเฉยเงียบๆมันก็ไม่เป็นไรอยู่ตลอดไป
ก็ดีดีที่ได้เรียนรู้พวกค้างคาวรู้ว่าสัตว์ มีชีวิต อย่างกับเราหรือ ไม่
ค้างคาวที่เบิร์ดกับเมย์พาไปดูค้างคาวแม่ไก่สมชื่อจริงๆเพราะว่าตัวเกือบจะเท่าไก่เวลากางปีกออกกว้างเกือบเมตรโน่นละค่ะใครอยากจะดูต้องไปที่วัดพร้าวโพพระยาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแต่ว่าอย่าไปรบกวนเขาละค่ะให้ดูเฉยๆค่ะ คุณสะอาดไม่น้อยหน้าบอกว่ามีเรื่องราวของแมลงมาให้ดู เขียวเหมือนพระอินทร์บินเหมือนนกซ้อนปักอกนกก็ไม่ใช่ตัวอะไรเอ่ยติดตามค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมล่ะครับว่าแมลงที่พี่นกพูดถึงอ่ะคืออะไร แมลงทับยังไงล่ะครับนอกจากจะมีสีสวยแล้วยังมีชีวิตที่น่าทึ่งอีกด้วยนะครับ เขียวเหมือนพระอินทร์บินเหมือนนกมีศรปักอกนกก็ไม่ใช่ เขียวเหมือนพระอินทร์ก็คือสีปีกของแมลงทับ ส่วนศรปักอกก็หมายถึงส่วนที่แหลมยื่นออกมาดูเหมือนลูกศรนี่แหละครับ เรียกว่าแมลงทับนะครับไม่ใช่แมงทับเพราะว่ามันมีหกขา แมลงทับขาแดงหนวดแดงกินใบเต็งรังใบพยอม ส่วนพวกขาเขียวหนวดดำเนี้ยกินใบมะขามเทศครับ ตัวยาวประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร นอกจากสีเขียวเหลือบฟ้าแล้วสีทองแดงอย่างนี้ก็มีนะครับแต่ว่าจะโชว์ตัวโชว์สีสวยๆให้เราดูอยู่แค่เดือนเดียวแล้วก็ตายครับส่วนวงจรชีวิตช่วงอื่นยาวนานกว่าครับ หลังจากผสมพันธุ์ตัวเมียก็จะวางไข่ไว้ใต้ดิน ไม่ใช่ว่าจะวางได้สำเร็จทุกตัวหรอกนะครับถ้าเจอมดมารุมอย่างนี้ก็ต้องหาที่ใหม่ จากไข่ก็จะกลายเป็นหนอนกินรากไม้แล้วก็ลอกคราบอยู่หลายครั้งแล้วก็จะใช้น้ำลายผสมกับดินทำปลอกหุ้มตัวเป็นดักแด้อยู่ข้างในนักวิจัยพบว่าตั้งแต่เป็นไข่เป็นหนอนเป็นดักแด้จนพร้อมจะออกมาเป็นตัวเต็มวัยต้องใช้เวลาถึงสองปี แล้วกว่าจะขึ้นจากดินมาได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆอีกนะครับจะต้องเป็นช่วงหน้าฝนที่ฝนตกหนักดินชุ่มชื้นถึงจะโผล่พ้นขึ้นมาได้อย่างนี้ไงล่ะครับ ต่อจากนี้ก็จะกินผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่แล้วก็ตายไป ถ้าสภาพแวดล้อมดีมีต้นไม้มีอาหารให้เพียงพอลูกหลานของมันก็จะอยู่รอดต่อไปได้ วันนี้หมดเวลาแล้วแล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะครับกับผม
สนับสนุนโดย บริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติ จำกัด มหาชน
พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ไปดูลูกกรุง ลุยท้องนาท้องทุ่งกับทุ่งแสงตะวัน พบกันสัปดาห์หน้าค่ะ
แว่นอะจริงไหมลูก หมวกใครโดนสอยต้องยืนเลยมันจมซะแล้ว หนุกมากวันนี้หนุกที่สุดเลย หนูอยากเรียนข้าวตลอด